นี่คือสะพานพระรามเก้านะครับโอ้โหข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาโอ้โหเสร็จเมื่อไหร่แล้วเจ๋งเลยนะท่านผู้ชมดูโอ้โหดู สุดยอดเลยครับ สะพานพระรามเก้าโอ้โหท่านผู้ชมดู ผมขอเข้าเลนกลางนะโอ้โหเนี่ยสะพานพระรามเก้าถ่ายรูปหน่อย สุดยอดเลยครับ ก็บอกว่าใกล้เสร็จแล้วนะใกล้เสร็จแล้ว นี่ท่านผู้ชมดู อะไรจะไกลไหนหนาด
ห้าร้อยเมตรใช้ทางออกเข้าสู่ทางพิเศษศรีรัช
ตรงนี้เราจะเปลี่ยนถนนเป็นทางพิเศษศรีรัตน์นะครับแจ้งวัฒนะนี่แหละ ใช่ป่ะ ใช่ไหม
ใช้ทางออกเข้าสู่ทางพิเศษศรีรัช
นี่ฮะ ใช่ไหมตรงนี้นะ โอเคครับ เราเปลี่ยนจาก ทางพิเศษ ทาง เฉลิมมหานครเปลี่ยนเป็นทางพิเศษศรีรัตน์ครับ นี่นะฮะโอ้โหสุดยอดจริงๆประเทศไทยเนี่ยดินแดนแห่งความสวยงามครับ <laughs> อาเซียนเราไม่ต้องกลัวครับประเทศไทยนี่คือสุดยอดที่สุดในโลกเลยครับ เออพวกได้ค่าประเทศไทยเนี่ยมันไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงคิดอย่างนั้นนะ โดนก็หลอกมานะหลอกมาจนแบบว่า คล้ายๆแบบว่าโดนล้างสมองมานะ เนาะ น่าจะภูมิภูมิใจในความเป็นไทยนะ ผมตั้งกล้องเบี้ยวๆบิดๆอยู่อ่า โอเคครับ ถนนจันทร์หนึ่งกิโลพระรามเก้าแล้วก็แจ้งวัฒนะตรงไปข้างหน้านะครับ แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆครับ อยู่บนทางด่วนอย่าลงเด็ดขาดครับรับรองไม่ติดแน่ๆ <laughs> ไม่ลงอยู่แล้ววิ่งได้ทั้งวัน คนไหนที่ขับรถได้เห็นนะครับความอลังการงานสร้างของประเทศไทยเรานะใครดู channel ก็ดูดูเห็นไหม ตอนนี้ทางพิเศษศรีรัตน์นะครับ โอ้โหสุดยอดสุดยอด ก็ นะอายุเราก็เยอะแล้ว พี่ก็ตัดจากเลนขวาสุดไปนู่นซ้ายสุด ไม่รู้แกจะหลงหรือเปล่าเนี่ยจะตัดเข้าในว่านะ อ้าวเข้ามาอีกอะหลงนะฮะหลงแกหลง <laughs> ก็จะไปสุดลงข้างล่างแย่เลยอะสงสัยแกหลงหลงมาแล้วบึ่งมาแล้วตามจี้ตูดมาแล้ว <laughs> โอ้ยไม่ได้ว่าอะไรพี่หรอกครับแต่พี่เล่นตัดขวาไปสองไปสามไปสี่ไปห้าแล้วก็วิ่งกลับมาอีกโอ้โหแกจี้ตูดใหญ่เลยอ่ะไม่รู้แกจะไปไหนสาทรแน่นอนนะข้างหน้าบอกสาทร <laughs> เออก็ดูนี่แกจะไปไหนแก โอ้ไปเต้นโอ้นู่นไอ้แกผิดแกว่าแกแกปิดจริงๆอ่ะเออแกจะลงสาทรอ่ะเมื่อกี้แกไปนู่นวกไปทางอะไรมองไม่ทัน
จันทร์
อ๋อสนามจันทร์นะที่ลง รถติดนะลงข้างล่างเมื่อไหร่ติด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 แน่นอน <laughs> ธรรมดาครับประเทศไทยเราคนรวยรถเยอะครับ ก็โอเคครับ พี่ไทยเราก็ผลิตรถยนต์ได้นะถึงจะเป็นโตโยต้าอีซูซุก็ผลิตในไทยฮะ แต่แต่ว่าแบรนด์แบรนด์ของญี่ปุ่นก็เราก็ไม่เข้าใจว่าได้ยังไงคงได้แหละไม่ได้คง ฐานการผลิตอยู่ในประเทศไทยนะ ส่งออกนอกด้วยนะครับท่านผู้ชมสุดยอดนะสุดยอด ผมขอเข้าเลนขวาอีกทีนะ โอ้รถไฟอู้สุดยอดรู้ว่ารถไฟฟ้าโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวขออีกนิดหนึ่งก่อนที่ จะมีการเลือกตั้งนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวรีวิวจริงๆครับ แต่ว่า จะนอนไหนดีนะสิเออนั่นแหละปัญหา อันนี้ดูไปก่อนนะครับดูไปก่อน ขอก้าวเลนกลางอีกนะเผื่อไกลเราไปทางดินแดงแจ้งวัฒนะนะครับ ทางพิเศษศรีรัตน์นี่แหละ อีกกิโลนะครับยี่สิบกว่าโลก็ถึงหลักสี่ พระรามที่สี่พระรามเก้าดินแดงแล้วก็แจ้งวัฒนะครับนี่ป้ายบอกอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชม ดูยาวๆจัดให้เต็มอิ่มกันไปเลยครับทางพิเศษศรีรัตน์ครับ อันนี้ป้ายโฆษณาเลยไหมก็มีเบอร์โทรศัพท์อยู่แล้วก็มีไอ้ คิว คิว อาร์ code <laughs> ผมไม่บอกว่าคืออะไรครับใครอยากรู้ก็ คิว อาร์ code เนี่ยแหละ
สเกต
<laughs> แล้วก็มีหมายเลขโทรศัพท์ก็ได้ แต่ไกลสแกนไม่ได้เลยไม่รู้โฆษณาอะไรครับเออก็ดีเหมือนกันแปลกดี ข้างหน้าป้ายบอกขายที่ดินด่วนที่ดินติดถนนพหลโยธินโอ้โห ซอยอุดมสุขใกล้กับสวนหลวงครับ
วาละสี่หมื่นสอง
โอ้โหไม่ต้องห่วง แจ่มมาเลยครับท่านผู้ชม อยู่บนทางด่วนครับอยู่บนทางด่วน ทางพิเศษทางพิเศษ ชิดซ้ายนี่อรุพงศ์อุ อุรุพงศ์ครับ ทางออกนะตรงไปดินแดงพระรามเก้าแล้วก็แจ้งวัฒนะครับ เขตข้างล่างนะเขาเรียกว่าเขตแฝงทุ่ง พญาไทนะเออแถวนี้นะฮะ มันก็มีแฝงหลายแฝงนะแฝงถนนทน อ่าเพชรบุรีก็มีนะชื่อนะชื่อนะ ในกรุงเทพอ่ะ เส้นทึบอะฮะก็เรียกว่าเขตห้ามเปลี่ยนช่องการจราจรเอ่อเปลี่ยนช่องทางอะพื้นที่กวดขันวินัยจราจรนะ ข้างหน้าก็จะเป็นแยกออกไปทางขวานะครับแยกทางขวาไปดินแดงพระรามเก้านะครับแต่เราจะไม่ไปนะเอ่อเราจะตรงไป ทางงามวงวานแจ้งวัฒนะครับ ไม่ได้คันหัวสามวันนะอยู่ๆจะมาคันหัวอะไรตอนนี้มัน คันหัว
อีกหกร้อยเมตร ชิดซ้ายตรงทางแยกเพื่อวิ่งบนทางพิเศษศรีรัช
ครับผม ทางพิเศษศรีรัชครับ กรุงเทพมหานครแต่เราอยู่บนทางด่วนนะครับท่านผู้ชม แยกขวาเนี่ยไปดินแดงพระรามเก้านะครับเรายิ่งวิ่งวิ่งตรงไปเลยครับเอ่อไปทาง
ชิดซ้ายตรงทางแยกเพื่อวิ่งบนทางพิเศษศรีรัช
แจ้งวัฒนะ มีถนนโอ้โหสองเส้นทางก็คือถนนราชพฤกษ์และก็ถนนกาญจนาภิเษกนะข้างหน้า
ขับต่อไปบนทางพิเศษศรีรัชอีกเจ็ดกิโลเมตร
แต่เราอยู่บนทางพิเศษนะครับ กดติดตามไปด้วยนะครับดูกันเต็มๆเลยครับ ถือว่าเป็นทางด่วนทางพิเศษแล้วกันอ่า ทางด่วนกรุงเทพฮะกรุงเทพ ยอมจ่ายค่าทางด่วนมาขี้เกียจรถติดอยู่ข้างล่างอ่ะ ก็ไปทางบางแคไปออกทางเส้นนู้นน่าจะออกไปทางราชพฤกษ์แล้วก็บางกรวยธนบุรีตรงนั้นเลยไม่อยากจะไป มาทางทางด่วนนี่ก่อน มีจะรออีกนิดหนึ่งตรงก่อสร้างตรงพระรามเก้าเมื่อกี้แค่นั้นเอง ก็ทำทางเชื่อมต่อ เพื่อนๆอย่าเข้าใจผิดว่าทำไมครึ้มๆนะครับมันเป็นอย่างนี้มาหลายเดือนนะเดือนสองเดือนนะยัง สองเดือนได้แล้วเนาะ แสงพระอาทิตย์เนี่ยไม่สามารถลอดผ่านไอ้ฝุ่นฝุ่น พี เอ็น อะไรนะฝุ่น พี เอ็ม หรอหรือว่าจะเรียกว่าหมอกฟันอ่ะเออ
ก็มีเมฆอยู่นะ
ก็คิดว่าเหมือนก้อนเมฆก็ไม่เชิงอะครับ มืดมืดครึ้มครึ้มมาเดือนสองเดือนแล้วก็อาจจะ ไม่แจ่มในวิดีโอก็อย่าว่านะครับ โอเคครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscriber ให้ด้วย เป็นกำลังใจในการถ่ายวิดีโอครับลงคลิปนะครับอาจจะเป็นคลิปที่ เนี่ยถ้าไปจตุจักรก็ชิดซ้ายนะถนนกำแพงเพชรนะลงไป แต่เราไม่ไปนะฮะเราจะไปนู่นหลักสี่ ตอนนี้คลิปสิบกว่านาทีนะครับผมตัดคลิปได้ไหมครับ เดี๋ยวรีวิวไปหลักสี่นะครับ ตอนนี้เป็นทางด่วนพิเศษศรีรัตน์ ทางพิเศษศรีรัตน์ โอเคครับตัดคลิปก่อนนะครับ